นึกจะมาก็มา นึกจะเข้าก็เข้า intro จะขึ้นนึกจะขึ้นก็ขึ้นรายการสตรีนแบบนี้แหละดูแล้วอยู่ไม่นานฮะวันนี้อยู่กับทั้งดานโญ่แล้วก็ต้องซุยคร
สวัสัดีครับดานโญ่ครับสวัสดีครับตามครับสวัสดีครับแฟนๆวันนี้แล้วคนที่ชวนผมมาเขาไปไหนวะพี่ไอ้วันเนี้ยที่โทรมาตอนแรกก็
บ สวัสดีครับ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 
อยากนั่งกับพี่ซอ อยากคุยพี่ซอคุยกับดานโญ่สนุกกันดีเข้าไปไหน
ต้นเรื่องอ่ะ มันบอกว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้เว้ยเข้ากับต้องนะ เข้ากับต้องเพราะว่ากูไม่อยู่ไอ้ต้องมันเอาอยู่ แล้วมึงอย่าไปบอกมันนะว่ากูไม่มา
ไม่ได้เอาใครเลยคือเสาหลักแห่งวงการที่แบบคอยเชื่อมสองจักรวาลด้วยกันสำหรับผมแล้วพี่ซอเนี่ยสุดยอดนะ
โอ้โห ไม่สุดยอดจริงๆกูถามตัวเองแบบบางทีนี่ไม่เหนื่อยหรอไอ้เหี้ยนี่ไม่เหนื่อย
ทำไม วิ่งงานเยอะนะ
ตื่นกี่โมงนอนกี่โมงกูไม่รู้เลย
ใช่
วันนั้นผมไปวิ่งมาราธอนกับพี่ซออะ
เอาที่เราวิ่งไอ้กุ๊ดไกรัน
โอ้ผมบอกเลยไอ้ที่คนวิ่งมาราธอนอาย พี่ซอวิ่ง5
ทำไม
กิโลเข้าคนแรก
กี่วิกี่นาทีบอกดิ
กี่ที 5 กิโลปกติดานโยวิ่งกี่ที
5 กิโล โอ้โห
อ่ะ5 กิโลอะของดานโยวิ่งกี่ที
ถ้ากูวิ่ง5 กิโลน่าจะไม่เข้านะน่าจะใช้เวลานานกว่าซอยอีกอะ
เท่าไหร่
10 วิไอ้ซอวิ่ง
เฮ้ยจะทัด
เฮ้ย
10 วิ
นั่นวิ่งกิโลทำอะไร
เฮ้ยนี่เป็นโกนป่ะ
วิ่ง 10 วิเขาไว้สตาร์ทแม่งโอ้โหแต่งตัวหล่อเซ็ตผมเว้ย
พี่สอนดีฮาดีฮา
เซ็ตผมพอแล้วเขาก็อยู่แถวหน้าเขารู้ว่ากล้องซีนนะอยู่แถวหน้าเขาวิ่งพอไปทุกคนปานแม่งเลี้ยวบอกไปปั๊บแม่งเลี้ยวออก
เซ็ตผมอย่างเท่ เลี้ยวออก
แล้วประเด็นคือไปกับดีเจเจไดไปกับน้องเจไดเจไดก็บอกพี่ซอครับวิ่งเป็นเพื่อนผมหน่อยเอ้ยน้องเอ้ย
เอาออกเลย
ได้
พอแป้นไอ้เหี้ยแม่งออกไอ้เจไดแม่งวิ่ง5
แล้ว
กิโลเต็มแล้วไปแดกข้าวกู
แล้วพี่ซอแม่งอยู่กับมิสแกนอะแล้วเขาแบบเท่เลยแล้วอยู่กับผู้ใหญ่เลยพี่โหผมว่าเชียร์พี่ซออุ้ยพี่ซอแม่ง5 กิโลตอนตี 5แม่งเอาว่ะแล้วผมวิ่งกันแค่2 กิโลไง แล้วพี่ซอก็ออกมาแล้วก็มาเปิดตัวกับ2 กิโลแต่ติดป้าย5 กิโลไอ้เงี้ยวิ่งเข้าก่อนนักวิ่งมาราธอนพี่
ไอ้
ได้รางวัล
แล้วไปถึง
ได้ด้วยอะ
ได้รางวัล
แล้วเขาจะไปกินข้าวที่งานใช่ไหมเขาจะไปกินข้าวที่งานเพื่อแบบใครวิ่งเสร็จไปกินก่อน
วิ่งเข้าคนแรก
พอทุกคนมาไปจะไปขอเจ้าภาพจะเอาเหรียญไอสัตว์มนุษย์ประสบความสำเร็จ success คือกูขอคือกูทำอะไรก็กูอยากจะมีเหรียญรางวัลอยากจะมีถ้วย
กูได้กูไม่ได้กูต้องขอแค่นั้นไอ้เหี้ย
เอาไปยันโยเอาวะเอาเหรียญป่ะ
โอ้ไม่เอาอายดิ
ที่พี่ซอนี่เดินมาคนตบหูลีซอเข้าคนแรกครับคนวิ่ง5 กิโลแม่งยังไม่ถึงสะพานเลยพี่ซอแม่งเข้าก่อนเป็น 10-20 นาทีอะของจริง
ใช่ ไอ้เหี้ย เจอพี่แจ็คเล็กบอกมนุษย์ที่อะไรต้องการประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต
แล้วอีก ช็อตหนึ่ง
The Success Man เฮีย
นั่งกินโจ๊กกินข้าวต้มกันอยู่เขาร้องเพลงกัน ร้องเพลงกันนะดานโญ่คือร้องเพลงกันตอนเช้านะแล้วพี่ซอแม่งก็แบบเพิ่งไปร้องข้ามกำแพงมา
อ่า
วันนั้นชมคนชม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยร้องเพราะแล้วเขาเล่นโฟกซองกันอยู่นะพี่ซอบอกต้องเดี๋ยวกูขึ้นไปเองว่ะกูอยากร้องเพลงหลังจากได้เหรียญวิ่งมาราธอนเสร็จอยากขึ้นไปร้องเพลงต่อ
คือข้างบนเขาจ้างนักร้องมา
เนี่ยมันขยันชิบหาย
ขยันยิ้มเอง
ขยันมาก
ไม่ขยันไม่เท่าไหร่คือนักร้องเขาร้องจ้างมา
เออใช่มึงจะไปแทนเขาอีก
จะบอกให้กู ไปเอานักร้องลงมาแล้วขึ้นไปร้องคนเฮียอะไรเงี้ยร้องเพลงขนาดนั้น เท่จะปรึกษาดานโญ่เรื่องการใส่รองเท้าสองสี
ผมต้องบอกว่าไม่ได้น้อง
ดานโญ่จะบอกว่าไง
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมไม่ชอบเลยอ่ะ
และเท่จะไอ้เท่
อย่าไปมองเฮียนี่เป็นตัวอย่างนะไม่ได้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 
เดี๋ยวบอกไอ้เหี้ยนี่เป็นตัว
เฮ้ยเท่ตั้งใจผมไปอยู่กับเท่ที่ญี่ปุ่นมาตอนเท่ไป
ทดสอบฝีเท้า
ซ้อมที่อุรุวะเอ้ยเท่น้องเนี่ยผมว่าอนาคตเท่มีโอกาสได้ไปนะ
แล้วเท่จะมีเซ็ตผมก่อนลงเล่นไหม
ใครอุ้ยนั่นใคร
ไม่มีไม่เห็นมีนะแค่เฮียนี่คนเดียวนี่แหละ
เยอะ
ทำไมพี่รอไม่ติดทีมชาติเลยพี่
นะฮะ
ทีมชาติไหนวะ
โถเฮียทำงาน <laughs> ทีมชาติไหน
ไม่ใช่เนี่ยกองหน้าพีธีรศักดิ์ก็ไม่มีลีซอร์อ่ะงงอ่ะ
โอ้ถ้ามีลีซอร์จะสบายใจปะ
ใครนะ
จะโอเคไหมถ้ามีลีซอร์
เฮ้ยโหผมรีซอร์นี่ผมว่าเขาเป็นอีกหนึ่งกองหน้าที่เนี่ยเขายิงญี่ปุ่นไงล่าสุด
โอ้โห
ทีมชาติไทยอุ่นเครื่องญี่ปุ่น
ไอสัตว์เมื่อไหร่ยิงญี่ปุ่น
เห็นมีแน่
ก็ไทยอุ่นญี่ปุ่นล่าสุด
เป็นฟุกยิงฟุกเลยเออ
ฟุกอ่ะ
ฟุก
ฟุก
แต่โย
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะเป็นฟุก
เรือฟุกอ่ะ
เออฟุก
แต่น่าประกาศนะธีรศิลป์ธีรศักดิ์ธีรเทพเป๊ะเลย
ลูก ได้พอไอ้เหี้ยก็
3ตัวเอาออกสุพนัท
ผมถึงบอกไง ใช่สุพนัทไม่เล่นกองกลางผมถึงงงกันเนี่ยไอ้เหี้ยทีหมดทีละเทพไปไหน
เล่นเบลเยียม เล่
ผมจะถามพี่ชีแล้ว
นเบลเยียมนี่เพื่อนกูเล่นอังกฤษวีซ่าไม่ผ่านเลยเฮีย ไปเล่นอังกฤษมาวีซ่าไม่ผ่านยังไม่ผ่านเลยวีซ่าโอ้โห
เอ้ยโอ้แต่เสียโอ้โหพี่ซอเนี่ยจำได้ตอนนั้นอะตอนที่เขายิงญี่ปุ่นโอ้โหนั้นผมนั่งดูอยู่ที่แบบ ยิงดีชิบหายนะ
ปีไหนวะ
ปีโอ้โห2007ป่ะใช่ป่ะ
ไอบอลยังไม่เกิดเลยอะ
ใครนะเกิดแล้วพี่
ลูกยิงไงบอลยังไม่เกิดเลยอะ
ผมจำไม่ได้นะแต่โหพอไม่ใช่พอพูดถึงเกมไทยเจอญี่ปุ่นอ่ะมันนึกถึงภาพวันนั้นไงเพราะว่าเล่นที่ไซตามะด้วยแล้วคนยิงเป็นพี่ซอใช่ไหมล่ะ วันโหแล้วมันเป็นแบบภาพความทรงจำนะแล้ววันนี้มาเนี่ยก็เจอญี่ปุ่นแต่เป็นเจอญี่ปุ่นอีกเวอร์ชั่นแล้วอะแม่งเป็นเวอร์ชั่นที่โหดมากๆ
อันดับ 17ของโลกแล้วอะ
17ของโลกแล้วก็แม่งตัวยุโรป
ไม่แต่ซออยู่ก็ไม่แน่ก็17ก็ยิงได้ซอ
พี่ซอเอาผมว่าไปญี่ปุ่นเอา
เอาไปเอาอย่างเดียวเอาแน่เชื่อกูถ้าไปญี่ปุ่น
เอาอยู่แล้วเหรอ
อยู่แล้ว
ไปอังกฤษนี่ก็จะเอาได้ข่าว
เอาเลย
เอาวะ
จะเอาเหมือนกัน
เอางาน
จะเอา
เขาบอกว่ากูยิงแมนยูด้วยนะ ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นเขาบอก
ยิงแมนยูด้วย
มึงอ่ะไม่ต้องมายุ่งมึงอ่ะ
คุยเหี้ย
เฮ้ยตอนนี้ผมตอนนี้ผมดูบอลไทยลีกใหม่ๆเลยพี่
เขาอยากผมไม่ได้อยากได้เขามาเล่นสัญชาตินะ
ถ้าเกิดถามว่าจะโอนสัญชาติใครตอนนั้นผมดูดานโญ่แล้วติดตามากเลย
ใช่เสียดายในยุคเขาโอนสัญชาติไม่ได้ทั้งที่แบบเขาพยายามมีเมีย
นะ
มึงพูดตรงเพราะว่ากูนั่งอยู่นี่วะ
ไทย เป็นคนไทยนะ
เอ้ยไม่จริงอันนี้เรื่องจริง
เออเล่นจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงเพราะว่าตอนนั้นนี่ดานโญ่นี่คือ
ป่ะ
ผมจำได้มันมีโค้ชของตอนนั้น AFC Champions League ใช่ป่ะโค้ชอิตาลีอ่ะ ของทีมที่เมืองทองเจอเขาชมว่าถ้าถามว่าใครในเมืองทองเด่นตอนนั้นดานโญ่ เซียก้า
โอ้ย
เฮ้ยผมจำได้ว่าล่ะ
ใช้ได้
จำได้ดานโญ่ เซียก้า
ไม่เขาอะพยายามจะไปติดทีมชาติเว้ยเขาบอกว่าการแบบต้องแต่งงานจะติดทีมชาติเขาก็ไปไล่เอาผู้หญิงไทยเพื่อ
เอาจริงเหรอไอ้เหี้ยมันมีสูตรนั้นด้วยเหรอ
มันจะได้ติดทีมชาติไง ใช่ก็พยายามแบบหาคนที่
อ๋ออยากจะเป็นสัญชาติไทย
สัญชาติไทยเหมือนเราอะจะไปอยู่เมืองนอกเราก็ต้องมีแฟนเป็นฝรั่งใช่ป่ะนี่เขาก็อยากมีแบบอยากมีแบบมีสัญชาติไทย
แล้วตอนนี้เขาไม่เปิดนะ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังติดทีมชาติอยู่ก็ต้องเอาอยู่
เอาอยู่
ก็ยังเอาอยู่คอสโม่ไง
ไอ้เหี้ยความฝัน
ที่คอสโม่ของผ่านยังติดทีมชาติแล้วก็ไปบอกผู้หญิงว่าพี่อยากติดทีมชาติก็เลยต้องมาหาความสัมพันธ์กับคนไทยนี่แหละนะโย
อ๋อไม่อย่างงี้เหรอ
ใช่ จบละไอ้เหี้ย
จบจริงๆ
จบละ
ใน YouTube 1,300 คนครับ
โอ้ขอบคุณครับ
เออขอบคุณมาก
1,300 คน
ดูเหี้ยอะไรกันวะ
นี่ไง
แต่พี่
ลีซอไม่อยู่คน
เออ
ล่ะ
จริงคนดีตอนไม่อยู่คนดูเยอะ
เออ
แต่ถ้าพี่ลีซออยู่มันก็จะเพิ่มอีกนะ
โอ้น่าจะหายเนี่ยหายกว่าเดิม
ไม่จริงเลย ไม่จริง อันนี้มึงอย่าไปอวยพวกก็มีสแต็กอยู่อันนี้อย่าไปอวยจริงปะ จริง
ขนาดพี่ป๋องมานะว่าเป็นแม่เหล็กของวงการนะคนดู
ล่าโอ้
700-800
700-800 ดูสดนะ
โห
แต่ว่าดูตามหลังเยอะ
ใช่
แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ผมไม่ได้ดังอะไรมากมายหรอก
ใช่ดู ใช่
คนตามก็ใน YouTube ก็แค่ไม่เท่าไหร่แต่อย่างที่บอกว่ามีเสน่ห์มีเสน่ห์มีเสน่ห์ใครโทรมา
มาแล้วกูตัดสายทิ้งจะโกรธปะวะ
รีซอร์โทรมารีซอร์โทรมา รีซอร์โทรมา สวัสดีครับพี่ซอ
เอาจ่อไม้หน่อยฮะ
พี่ซอโทรมาพี่ซอโทรมาเป็นไงพี่ซอผมผ่านไหมผมสอบผ่านไหม ผมสอบผ่านไหม
เฮ้ยต้องไอ้ต้องสุดยอดว่ะต้องแม่งเก่งมากเลยโคตรเยี่ยมเลยต้อง
ผมก็บอกแล้ว
ถ้ามันดีแล้วมึงก็ไม่ต้องมาแล้ว
นี่แม่งเลือกคนไม่ผิดว่ะ
เนี่ยแล้วก็ต้องลำบากให้กูมาถอดไวเลสอีเหี้ยแล้วก็กูต้อง
ไอ้ตามออกไปเลยตามออกไปเลยไอ้ต้องมาแทนเลย
อะไรเอาใครเอาใคร
มึงออกไปเลย
ผมไม่อยากจ่ายพี่ซอพี่ซอมาดิพี่ซอมา พี่ซอมาพี่ซอมา
เดี๋ยวพี่
ไม่ไปเดินห้าง
ใช่เวลานี่มึงไปเดินห้างเลยแหละ
กลับไปเดี๋ยวครับเดี๋ยวปีหน้าเจอใหม่
ไปเดินห้างไอ้เหี้ยดู แทนที่จะมาทำรายการ
กูมาทำธุระ
ไม่ทำรายการไปเดินโชว์หญิงในห้างไอ้เหี้ย ตาย
ไม่เมื่อกี้กูจะบอกว่า
เฮ้ยมึงหันไปถามผู้หญิงข้างหลังสองคนชื่ออะไรหันมาข้างหลังน่ารักดีว่ะ
ไม่กูจะบอกว่าไอ้
ข้างหลังอ่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไอ้เหี้ย
นั่นน่ะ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  นั่นน่ะเอ้ยไม่เอามึงอย่าหันกล้องดิกูจะดูเขาไม่จะดูมึงละน่ารักเนี่ย น่ารักน่ารัก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาจะมาอะไรบ้างมึงจะบ้าเหรอ
อะไรนะ
ไม่
อันนี้เขาโทรมาทำไมก่อนเนี่ย
กูจะบอกว่าไอ้ กูจะบอกว่าไอ้ดำอ่ะไอ้ดำติดทีมชาติแล้วตอนนี้เพราะว่ามันมีเมียคนไทยหลายคนแล้วเว้ยตอนนี้
พูดอะไรวะ
เขาบอกว่าพี่ซอปล่อยไป ดานโญ่เซียก้าสามารถติดทีมชาติไทยได้เพราะมีเมียเป็นคนไทยหลายคนใช่ป่ะ
ใช่
เขาพูดอย่างนี้ใส่ดานโญ่ทำไมดี
ใช่ถูกต้องตอนแรกตอนนู้นอ่ะตอนนู้นที่ตอนที่มีข่าวอ่ะตอนนั้นยังมีไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้เลือกใครไง
เป็นไง ล่ะ
นึกออกป่ะ
เออ
แล้วมึงเห็นไม่ห้ามมันวะ
มันมีแต่ตอนนี้
เออ ดูน่า
ไอ้ที่ก็กูพาไปหาเองอะไรของมึง
จริงจังเลย
เฮ้ยแต่ผมจะไปเขียนข่าวนะว่าเหตุผลแท้จริงที่ดานโญ่เซียก้าไม่เลือกติดทีมชาติไทยไม่ได้ตอนนั้น เพราะเลือกเมียคนไทยไม่รู้จะได้ใครรู้จะใครเป็นคนมันไม่มีตัวตนใช่ไหมพี่ซอ
ใช่ เลือกไม่ถูก ใช่มันเลือกไม่ได้เขาจะเอาใครแต่มันเอาหมดแล้วนะแต่มันแค่เอามาเป็นตัวหลักไม่ได้อะ
ไปกูก็หายไม่รู้บ่นที่อะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฟังไม่รู้เรื่อง เฮ้ยไอบอลบอกว่ามึงเข้ามาคนหายไป100อ่ะ ไม่ไอบอลมัน discredit มึง
โทษที
มันบอกมึงไม่เท่าไหร่ไอบอลบอก
มันหักหลังกูตลอดแหละ ไอ้ตัวเนี้ย
เฮ้ยได้ไว้คุยกันเพื่อน
ไม่กูไม่ได้วางกูไม่ได้จะวาง
ไม่แต่กูจะวางไงเฮีย
โอเคลาวงการไปเพื่อน
ดันโยชอดันโยชอ
เอ้นี่ มึงอยากเข้ามึงได้มาทำไมวะ
น่ารำคาญชิบหายคนนี้ ไอ้สัตว์แล้วแทนที่จะแบบหาที่นั่งเว้ยเพื่อที่จะมาแบบคุยเดินโชว์เดิน
เออเด้อ
อันนี้แม่งไง
ไอ้น้องมึงในวงการบันเทิงอ่ะมึงเอางี้มึงเห็นป่ะเวลาสัมภาษณ์พี่เบิร์ดเวลาสัมภาษณ์กับสื่อมึงเห็นพี่เบิร์ดเดินสัมภาษณ์ป่ะ มึงเห็นป่ะอ่ะ
เฮ้ยแต่
พี่ตูนเคยเห็นป่ะพี่ตูนเดินยืนสัมภาษณ์พี่ตูนครับวิ่งเป็นไงบ้าง
พี่
แล้วต้องเจอ
ฟังผม อนาคตพี่ซอไม่เกี่ยวกับพี่ป๋องวะ ผมแบบมีโอกาสเลยนะไปอยู่กับพี่เจ แล้วไปดูพี่อุ้มซ้อมไปอยู่พี่มุ้ย
ไปดูวัฒนธรรมญี่ปุ่น
แล้วก็
ไปแพยางด้วย ใช่ป่ะ
อันนั้นอีกเรื่อง
อันนี้เอาไปแพยางด้วยใช่ป่ะก็อันนี้ก็เรียนรู้วัฒนธรรม
อันนั้นอีกเรื่อง อันนี้เรียนรู้อันนี้คืออยากรู้เลยเพราะว่า
อยากรู้
เราติดตามมาตลอด
ไม่คือไปตามนักบอลก็ต้องไปตามวิถีชีวิต
วิถีชีวิตแล้วที่นู่นเนี่ย
หลักหมื่น
โอ้โหก้มนี่เลย
เหรอ
นี่อย่างนี้เลย
เหรอ
นั่งอย่างนี้เลย
อิราชัยมาเซ
แล้วแบบ
อย่างนั้นเลยเหรอ
คือถ้าดานโญ่ไปผมว่า มีความสุข
โอ้โห
จริงดิ
มีความสุข
เดี๋ยวกูไปแน่เออชวนกูไปเลย
เรื่องไปแน่
แต่ดานโญ่จะไปเนี่ย
เออ ไปเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวชวนกูไปด้วย
มีใครผมไปมีใครเดี๋ยว
ไม่แต่เด็กคิดเพิ่มนะ 40,000 รีแพร์ด้วย
ทำไมวะ
ปล่อยลูกศิษย์อ่ะบุ๊กก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่กับดานโญ่ตลอดตอนอยู่เมืองทองเห็นเขาไปอยู่เนี่ยแล้ว
แต่กูได้ข่าวมาว่าดานโญ่นี่แหละเป็นคนฝึกบุ๊กเอกนิต
เอาเหรอจริงป่ะ
เอกนิตเรียกดานโญ่ว่าพ่อเจอกับ
จริงป่ะ
จริงครับ
พ่อใช่
เนี่ย
เออใช่ก็จริง
แต่มีคำว่ามึงข้างหลังด้วยนะ
ใช่จริง
แล้วมีต่อป่ะ
มีสองหลังมีพ่อแล้วมีคำว่ามึงด้วย
แล้วอีกอันหนึ่งป่ะ
มีแม่ด้วย
เอาเหรอ
แม่มึงไม่เขาเป็นคนผมได้ข้อมูลว่าเขาเป็นคนปั้นเอกนิตทุกวันนี้
เออ
เอกนิตไปเล่นญี่ปุ่นได้ก็เพราะดานโญ่
เฮ้ยผมขนลุกเฮีย
จริงๆ
เฮ้ย ดานโญ่พูดไป เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ใช่ก็เป็นเรื่องจริงอ่ะเออที่ปามพูดอ่ะ
นี่
ปามได้สบายใจหน่อยเออ
แล้ววันที่บุ๊กได้เซ็นสัญญากับอุระวะดานโญ่ส่งข้อความถึงน้องไหม เอาวะอย่าลืมที่พี่สอนนะ
ผมไม่ ได้สอนไม่ ได้สอนแต่เราติดตามอยู่อ่ะเรารู้สึกดีอะไรนะ
ไม่แต่ส่งแบบเดียวกันที่ส่งให้ซอปะ ที่ส่งเวลาส่งข้อความอะ ไม่แต่ตอนแรกอะเอกนิษฐ์ท้อใจจะลงไปเล่นเป็นแบ็คไอ้นี่เขาเป็นคนบอกเฮ้ยไม่ได้ด้วยรูปร่างต้องเล่นเป็นปีกกูฟังมาเรื่องภายใน แล้วก็ตอนแรกอะ
นะ ตอนนี้
ก่อนจะไปญี่ปุ่น
เออ
จะไปเล่นเขมรไอ้นี่เขาเป็นคนห้าม เขาบอกเฮ้ยเขาจะไปเล่นกับไอ้
เหี้ย
เอออันนี้เป็นเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเออเรื่องจริง
พัตบอง FC เรื่องข้อมูล
ไอ้เหี้ย
มึงไปอยู่ญี่ปุ่นมึงไม่รู้กูคุย
เพราะฉะนั้นนี่แฮชแท็กดานโญ่เรือจ้าง
ใช่
เออ
ไอ้ที่ดานโญ่นี่ต้องบอกว่า
ถูก
นิวปอกกพล
เออ
เอกนิษฐ์ตอนแรกจะบอกเฮ้ยอยากลองไปเล่นไปเปิดลีกไอ้เสียมาราช
ไม่
FC เอกนิษฐ์ปัญญานิรันดร์กุลเนี่ย
แต่
แล้วทีนี้เขาไปโทรไปปรึกษา ดานโญ่บอกเฮ้ยอย่าไปพี่มีเอเย่นอยู่ญี่ปุ่น เขาโทรหา
ไอ้นักบอลเหรอ
ไอ้กะลี